สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นะครับนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ลัดคิวให้นะสมาชิกนะสูตรนี้ ธรรมดาผม ก็จะไปลงประมาณคลิปที่เจ็ดที่แปดนะฮะ ตามคิวนะฮะแต่สมาชิกขอผมมาทั้ง <coughs> หน้าเฟซทั้งทักแชทนะทั้งในใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้ใต้คลิปวิดีโอนะที่ผมลงไปเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวานนี้ด้วยนะก็ขอสูตรทางเดินเลขมานะฮะ งวดนี้จะได้เลขตัวไหนแอดทำให้ดูหน่อยว่างั้นเดี๋ยวผมก็ทำให้เลยนะสมาชิกลัดคิว เดินดีข้ามปีนะสูตรนี้ใครที่เป็นสมาชิกเก่าๆนะครับ ติดตาม นะสูตรนี้มาอย่างยาวนานนะฮะสมาชิกนะเขารู้เขาเห็น นะครับไม่มีแม่นหลังหวยออกนะสำหรับสูตรนี้นะครับก็ ยังไงก็ฝากนะฮะก่อนอื่นนะครับอ่ะ เดี๋ยวพอผม งวดนี้จะได้เลขห้าห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดหรือศูนย์หนึ่งสองหรือยังยังจะมาอยู่ศูนย์หนึ่งสองอยู่เพราะว่าสูตรทางเดินเลขนี้มันจะมีแค่เหมือนที่ผมอธิบายไปนะฮะ ในแต่ละงวดอ่ะมันจะสลับกันมาแค่ บางงวดเอ่ออย่างงวดห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดประมาณนี้นะสมาชิกนะ ก็ เดี๋ยวมาทำดูให้นะครับแล้วผมก็จะจับ <coughs> จับยี่สิบเอ็ดชุดแบบนี้นะสมาชิกอันนี้สูตรทางเดินเลขที่ผมจับให้ ผม นะครับไปตัดเลขสองผมไม่เอาเลยเลขสองนะไปเอาเลขสองแค่แค่อะไรอ่ะ ห้า อะไร ห้าสองห้ากับสองเจ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นอกนั้นนี่เนี่ยที่ผมเน้นนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยแปดชุดเนี้ยที่ผมเน้น <laughs> อันนี้ผมมาวงกลมไว้ทีหลังนะฮะว่ามันเข้า นะครับอันนี้ผมพอหวยออกแล้วผมมาวงกลมไว้ นะครับอันนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างด้วย <laughs> สูตรทางเดินเลขอันนี้ไปข้างบนไอ้นี้ก็ไปข้างล่าง <laughs> อันนี้ผมมาวงกลมทีหลังนะสมาชิกนะ ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าอ๋อแม่นหลังหวยออกอีกแล้ว <laughs> มาพูดมาว่ากันนี้ไม่ได้นะอันนี้ผมวงกลมทีหลัง นะสองสองส่วนเนี้ยนะครับ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมเน้นไปแค่นี้เองชุดสรุปมันก็ผิดนั่นแหละ <laughs> ชุดสรุปผมผมยังบอกอยู่แต่สูตรทางในเลขที่ผมจับให้มันก็เข้ามาแบบนี้ นะครับ <coughs> นะครับอันนี้ก็คือทางเดินเลขผมเอาศูนย์หนึ่งสองเนี่ยนะฮะ เนี่ย ที่เหลือก็เอาเลขที่ไม่มีมาประจบกับจับประกบคู่ชุดกันยี่สิบเอ็ดชุดอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนให้แบบนี้ด้วยนะฮะก็ดูให้มันจบงวดนี้จะได้เลขศูนย์หนึ่งสองหรือเลข ห้าหกเจ็ดนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะสมาชิกนะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะสมาชิกนะกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะฮะ เอามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะก็ ผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแหละข้อมูลนะสมาชิกนะ <coughs> ก็อยู่ที่ตัวของสมาชิกนะฮะไม่ชอบก็มองมองผ่านไปได้เลย นะครับ ผมไม่มีแม่นหลังหวยออกนะสมาชิก เยอะนะครับ หาว่าผมแม่นหลังหวยออก <laughs> ผมจะไปแม่นหลังหวยออกได้อย่างไร <laughs> ก็แปลกประหลาดแล้วก็ชวนคุณมากดอะไรนะ กดไอ้เขาเรียกกดอะไรนะ กดรายงานช่องผมโอ้จะไปรายงานทำไม นะ ก็ผมทำสูตรให้สมาชิกดูเนี่ยอย่างเช่นสูตรเนี่ยมันก็เดินดีข้ามปีผมไม่ไม่มีจะไป แม่นหลังหวยออก ยังไงผมก็งงกับสมาชิกนะท่านนะดูให้มันดูให้ดูช่องผมจะต้องดูทุกทุกคลิปแล้วก็ดูให้มัน เขาเรียกอะไรนะ ดูอย่าไปรีข้ามนะสมาชิกนะอย่าอย่าไปอะไรนะเขาเรียกไปลูดเออเอาดูหัวดูท้ายแล้วก็เวลาที่ผมอธิบายตอนกลางๆสมาชิกก็ไม่ดูอย่างเงี้ยพอหวยออกมาก็หาว่าผมแม่นหลังหวยออกอีก <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะสมาชิกนะอ่ะมาดูฮะเข้าเรื่องกันนะสมาชิกนะ <coughs> สูตรทางเดินเลขนะครับสูตรเก่า อันนี้เป็นบินหลายบินแล้วสมาชิกนะ นะครับ อันนี้เป็นบินที่สองเป็นบินที่สามนะบินที่สองนี่มันเต็มเนี่ยเต็มหน้ากระดาษก็หมายความว่ามันตั้งแต่ ปีที่แล้วนะสูตรเนี้ยนะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นู่น นะครับ อ่ะสมา <laughs> มันเออมันอย่างนั้นจริงๆนะสมาชิกนะ มันสูตรเดินดีข้ามปีอ่ะอ่ะงวดนี้ได้เออที่ผ่านมาได้ศูนย์หนึ่งสอง นะครับได้ศูนย์หนึ่งสองอ่ะ ผลปรากฏออกนะหก สี่สอง <coughs> อ่า หกสี่สอง ก็เป็นยังไงฮะ <laughs> ผมเน้นไปที่ศูนย์กับหนึ่งไม่มาอีกแล้ว <laughs> ในแต่ละงวดนี้ผมเน้นผิดตลอดนะสมาชิกผมยังบอกอยู่ว่าอ่าวันนี้ผมเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะ นะสมาชิกผมไม่ชอบเลขสองนะฮะ พอเลขสองมันดับของผมมันมาเลขสองจริงๆสมาชิกเอองงกับงงงงงง ฮะ อ่ามาที่เลขสองหลักหน่วย บนนะครับ <coughs> ก็ถูกตามสูตรเดินยาวๆเลย นะครับสมาชิกนะเอางวดนี้จะได้เลขศูนย์ หนึ่ง สองหรือจะได้เลขห้า หก เจ็ดนะครับเพราะมันสลับกันมาแค่นี้เองนะฮะงวดนี้จะได้เลขตัวไหน นะสมาชิกนะเดี๋ยวไปพร้อม จับคู่ให้ด้วยอ่ะมาดูวิธีทำอันนี้ ไม่รู้งวดไหนไม่รู้ <laughs> ทำมายาวเลย <laughs> สูตรสูตรก็ง่ายๆอันนี้ของงวดนี้นะสมาชิกนะ หนึ่งหกห้าเออวันที่สิบหกทับห้าทับหกห้างวดนะฮะ วิธีทำก็นำเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนะมาบวกกัน นะก็นำหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองมาบวกกันห้าครั้งนะครับสามตัวท้ายครั้งที่สอง ก็ พ้นออกสามสองห้างวดเมื่อกี้นี้ก็นำเลขห้าเนี่ยหลักหน่วย นะมาบวกกันห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้านะ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ บวกห้า ลงท้ายด้วยเลขห้า ห้าบวกห้าก็ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ศูนย์มาบวกห้า นะครับก็ลงท้ายด้วยเลขห้าก็ตำแหน่งแรกเลยไม่มีบวกคงที่สูตรนี้ห้าบวกไปหนึ่งก็เป็นหกหกบวกไปหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะหลังจากที่เดินกันมายาวๆศูนย์ หนึ่ง สาม สามงวดเลยเอ้ยศูนย์ หนึ่ง สอง สามงวด วันนี้ถึงคิวห้าหกเจ็ดนะสมาชิกนะอาใครที่ขอสูตรนี้มาจัดไป นะสมาชิกนะไม่พูดมากนะมีแค่สลับกันมาในแต่ละงวดนะสูตรก็ง่ายๆนะสมาชิกนะ นะครับ งวดนี้ถึงคิวห้าหกเจ็ดแล้วสมาชิกใครที่รอเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดมางวดนี้หนึ่งตัว <laughs> ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปจับ นะครับผมจะไปจับ ตัวที่ผมชอบอ่าให้นะฮะแล้วสมาชิกตัวไหนที่ผมตัดทิ้งสมาชิกเอาตัวนั้นไปไปจับนะ <laughs> มันมันมันชอบมา <laughs> ถ้าสมาชิกวันนี้ถึงคิวห้าหกเจ็ดนะ อ่ะเขียนเลยใครที่รอ มารับไปใครที่ขอมารับไปนะครับ นะครับขอผมก็ลงให้นะสมาชิกผมไม่ลีลานะฮะ เฮ้ยก็ยังจะมาว่าผมแม่นหลังหวยออกอีก พวกเจ้านี่มันยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เออขอมาจัดให้ขอมาจัดให้เหมือนนักร้องเลยผมอะนะครับ แต่สมาชิกบางคนแม่นหลังหวยออกอีกแล้วมึงไอ้นี่ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> อ่ะ นะครับงวดนี้ก็เนี่ยยาวๆมาอันนี้ของปีนี้ปีที่แล้ว เอาเอาสูตรทิ้งไปแล้ว <laughs> กระดาษมันเต็มนะ เอานี่วันที่สิบหก ทับห้า ทับหกห้าก็ตามนี้แหละสมาชิกไม่มีหลอกลวงอะไรสมาชิกหรอกนะสมาชิกนะไม่มีแม่นหลังหวยออก นะแค่บางสูตรอะมันหลุดจริงนะครับผมไม่ใช่เทวดานะฮะ สมาชิกไปดูสูตรไปเอาสูตรที่มันมันหลุดมันก็หลุด <laughs> สูตรที่มันเข้าสมาชิกไม่ใช่ไม่เอาไปเล่นอ่ะอันนี้ผมจะมาจับแบบนี้นะได้ห้าหกเจ็ดฮะเดี๋ยวผมจะมาจับให้ <coughs> ห้าหกเจ็ดตั้งห้าหกเจ็ดไว้ก่อน นะ อ่ะห้าหกเจ็ดใช่ไหมฮะสมาชิกห้าอ่ะจับคู่เลย ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับห้าสอง นะครับห้าสาม ห้าสี่ ใช่ไหมฮะ เออห้าสี่ ห้าหกห้าสี่ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ แล้วก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ครับหกแปดแล้วก็หกเก้า ครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดทั้งหมดอะยี่สิบเอ็ดชุดนะครับก็หมายความว่าผมเอาเลขสูตรทางเดินเลขเนี่ย เนี่ย มันได้เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเนี่ยผมก็เอาห้าหกเจ็ดมาทีนี้ไปจับ ที่มันไม่มีในห้าหกเจ็ดเนี่ยก็มีศูนย์มาจับกับศูนย์กับหนึ่งกับสองกับสามกับสี่กับแปดกับเก้านะครับจับทุกชุดทุกตัวเลย นะครับก็จะได้ยี่สิบเอ็ดชุดนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมายี่สิบเอ็ดชุดนะสมาชิกนะ นะครับทางเดินเลข เขียนกำกับไว้ทางเดินเลข นะครับ และยี่สิบเอ็ดชุดนี้ นะครับสมาชิก ชอบตัวไหน <laughs> ผม ผมผมชอบตัวไหนเนาะ <laughs> เอาตัวไหนดี นะสมาชิกนะอันนี้ผมยังไม่ฟันธงดีกว่านะเพราะว่า สามตัวนี้มันมีโอกาสมาได้หมดนะสมาชิกนะ นะครับสมาชิกชอบตัวไหนก็ไปคัดเอาในนี้นะครับยี่สิบเอ็ดชุดถ้าทางเดินเลขมานะฮะพูดถึงนะถ้าไม่มาก็ ก็ถือว่าหลุดนะฮะทางเดินเลขนะครับเนี่ยมันก็จะอันนี้ยี่สิบเอ็ดชุดของงวดที่แล้วมันก็มาตัวนี้ อันนี้ยี่สิบเอ็ดชุดจะมาคู่ไหนก็ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกอ่ะใครที่ขอมาสูตรทางเดินเลข ก็ตามนี้ สมาชิกแคปแคปยี่สิบเอ็ดชุดไว้ก่อนนะครับ อันนี้ของงวดนี้แหละ ฮะ ของอันนี้ของงวดวันที่ สิบหก ห้าหกห้ายี่สิบเอ็ดชุดสูตรทางเดินเลข ครับ อันนี้ของงวดที่ผ่านมา งวดที่ สองทับห้าทับหกห้าอ่ะก็ตามนี้ ครับสมาชิก นะครับ ทางเดินเลขอันนี้ของงวดที่ผ่านมายี่สิบเอ็ดชุดอ่ะอันนี้สูตรทางเดินเลขของงวดนี้ยี่สิบเอ็ดชุดบางการสมาชิกชอบ นะครับตัวไหนก็ฝากพิจารณานะครับ อ่า ถ้าใครดูนะสูตรหลักหน่วยบน นะผมนะมันก็จะติดมันมาเลขสองอีก <laughs> มีห้าสองหกสองเจ็ดสองก็ <laughs> ก็ฝากสมาชิกพิจารณานะอ่ะ วันนี้ ทางเดินเลขใครที่ขอมาอ่ะแคปสูตรไว้เต็มๆเลยใครที่ขอสูตรนี้มาอ่ะนะสมาชิกนะ สมาชิกพิจารณาเอานะฮะผมไม่มีสิทธิ์ที่ไปบังคับสมาชิกให้เชื่อตามที่ผมคำนวณได้ให้ สมาชิกต้องพิจารณาเอาเองว่าห้าหกเจ็ดถึงคิวห้าหกเจ็ดแล้วจะมาสักตัวไหม ครับก็ฝากพิจารณานะ ก็ช่วงท้ายนะฮะผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นะครับ นักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมาดูสูตร ล่างกันที่เข้าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ จะเป็นสูตรไหนเดี๋ยวช่วงนี้นะ เล่นสูตรเก่าไปทั้งนั้นเลยสูตรเก่าที่เข้า เข้าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ เดี๋ยวค่อยไปช่วงไปปลายค่อยไป ดูสูตรใหม่นะครับอันนี้ช่วงนี้ดูสูตรเก่าไปก่อนนะเข้าจริงต่อจากงวดที่แล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ